ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวพามาดูมือสองนะครับนิดนึงนะครับเผื่อใครสนใจเนาะ หาราคาแบบ ถูกๆนิดนึงนะครับ ก็ใครเข้ามาแล้วนะครับลองช่วยเช็คภาพเช็คเสียงเช็ค ทุกอย่างให้ผมหน่อยนะครับว่าชัดไหมนะครับ พามาดูมือสองนะครับเผื่อมีใครสนใจนะครับ รถมือสองราคาแบบ 20,000 นิดๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละคันเลยแล้วกันเนาะว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับแล้วก็ใครสนใจ ก็ลอง สอบถามราคาเข้ามาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับก็จะมี คันแรกก็จะเป็นสกูปปี้นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าสกูปปี้ ไฟเลี้ยวบังลมนะครับตัวสกูปปี้ไฟเลี้ยวบังลมนะครับสี ขาวนะครับแล้วก็จะมีสกูปปี้นะครับสี ดำฟ้านะครับ ตัวไฟเลี้ยวบังลมเหมือนกันนะครับ ก็สวัสดีครับเข้ามาแล้วก็ เช็คเสียงให้ผมนิดนึงเนาะ ว่าชัดไหมนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นคลิก125นะครับ อันนี้เป็นมือสองนะครับอันนี้มือสองนะครับเผื่อใครสนใจนะครับไม่ งบไม่ถึงนะครับก็จะพามาดูอีก ราคาถูกลงมาหน่อยนะครับ เป็นคลิก125นะครับแล้วก็ จะเป็นเวฟ 110i นะครับตัวนี้นะครับ ใครอยากรู้ราคารุ่นไหนก็ถามมาได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตารางการผ่อนด้วยนะครับ เราจะเป็นเวฟ 110i ล้อแม็กเหมือนกันนะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็น Zoomer X ตัวแรกนะครับ Zoomer X ตัวแรกนะครับ อันนี้เป็นโซนมือสองนะครับแล้วก็จะเป็น MSX สีส้มนะครับส้มดำนะครับ แล้วก็จะเป็น CB นะครับ ตัวใหม่เลยเนาะ CBR นะครับตัวใหม่นะครับตัว ไฟตาเหี่ยวนะครับไฟ LED นะครับเนี่ยตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็น CB 250นะครับ ก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเผื่อใครสนใจรถมือสองนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับทั้งหมด9คันนะครับ เป็นรถ Honda ทั้งหมดนะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปดูราคานิดนึงแล้วกันเนาะว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัว CBR 250 ตัวนี้อยู่ 42 นะครับ 42,000 บาทนะครับ CBR 250 สีขาว ขาว แดงนะครับ ตัดด้วยแดงนะครับเขาเรียกขาวอะไรไม่รู้ ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ เนี่ยครับสีนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ABS นะครับ นี่แล้วก็จะเป็น CB 150 CBR 150นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ 79,000 บาทนะครับ แต่ผมดูแต่ ทำไมแพงจังนะครับ รถวิ่งได้645 โลนะครับ รถวิ่งได้645 โลนะครับ เดี๋ยวผมฟังเสียงนิดนึงเนาะ โอ้ยังใหม่อยู่เลยครับ รถยังใหม่อยู่เลย600กว่าโลเองครับเผื่อใครสนใจนะครับ 79,000นะครับ นี่ส่ง2580นะครับ อันนี้คือมือสองนะครับ ไม่ใช่มือหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะคิดว่ารถมือหนึ่งทำไมเก่าจังนะครับ เป็นมือสองนะครับ ตัวนี้ MSX นะครับ ตัว SF นะครับ ตัวนี้วิ่งได้ แบบนี้นะครับ ผมกดนี้ก่อน 7,791 โลนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงนิดนึงนะครับ คลิก1มือ150มือสองยังไม่มีมาเลยครับ เหลือแต่125นะครับ ตัวคลิกนะครับ150ยังไม่มีมือสองนะครับ ตัวนี้เป็น Zoomer X นะครับ เดี๋ยวดูราคา MSX ก่อนนะครับ MSX อยู่ 38,000นะครับเผื่อใครสนใจเนาะแล้วก็ Zoomer X สีดำนะครับ ตัวแรกโฉมแรกนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ 31,000นะครับ ใช้เงินประมาณนะครับ ผมคร่าวๆนะจากที่ผมว่าที่เห็นเขาเขียนนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ 5,000 บาทนะครับ ออกรถได้นะครับเนี่ย 5,000 บาทออกรถได้นะครับ เวฟตัวนี้นะครับ เป็น เวฟ 110i นะครับล้อแม็กนะครับ สภาพถือว่า สวยเลยเนาะสวยเลยนะครับ สวยเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ราคาอยู่ 25,000นะครับเผื่อใครสนใจนะครับล้อแม็กเวฟล้อแม็กนะครับ เป็นตัวเก่านะครับ ยังไม่ใช่ LED นะครับ ตัวต่อมานะครับ จะเป็น เวฟ 110i นะครับ สีน้ำเงินดำนะครับ น้ำเงินดำ ล้อแม็กเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ 29นะครับ ตัวต่อมาจะเป็นคลิก125นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมแรกของคลิก125นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ราคาอยู่ราคาแรงเหมือนกันนะครับ 35,000นะครับ ก็ ใครสนใจก็ลอง เข้ามาดูได้นะครับที่ร้านนะครับ ร้านเขาอยู่ตรง เส้น ถ้ามาจากในเมืองครับ ทางไปจอหอนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ ก็คันต่อมาจะเป็นสกูปปี้สีดำฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ตัวนี้น่าจะราคาเดียวกันกับสีขาวนะครับ แต่ผมราคานิดนึงเนาะ อยู่30,000นะครับ สีขาวกับสี ดำตัวนี้ครับ ราคาเดียวกันครับ30,000นะครับ ใช้เงินออกรถ 5,000 บาทนะครับ ส่งอยู่ที่ 1,610 บาทนะครับ 1,610 บาทนะครับ เสียงภาพไม่ชัดเลยครับ โทษทีครับ โทษทีก็ถ้าไม่ชัดผมก็จะจบเท่านี้แล้วกันเนาะ เพราะว่า ถ่ายไปก็จะรำคาญกันเปล่าๆนะครับ ก็เผื่อใครสนใจก็ลองเข้ามาดูแล้วกันเนาะเนี่ยครับแต่ผมพาเดินดูแล้วกัน คร่าวๆนะครับ ก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ โทรมาถามได้นะครับ 081 นะครับ 977 9592 นะครับ ย้ำเบอร์อีกครั้งครับ 081 นะครับ 977 9592 นะครับ โอเคครับไม่ภาพไม่ชัดก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เหมือนเดิมนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม